พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นะคะนุ่นมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ มารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับยาริสคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.5e Limited นะคะ คันนี้เป็นปี 2009 นะคะ จดทะเบียนปี 2010 นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 249,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดเต็มไปเลยนะคะ ก็อันนี้นุ่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ รีบมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นโฉมยอดฮิตที่ใครหลาย ๆ คนกำลังตามหาอยู่นะคะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ เป็นตัวพิเศษเป็นตัว E Limited ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักของเขาเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะคะ ก็มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะกไก่งองู 5467 จังหวัดชัยนาทนะคะ ก็หมายเลขทะเบียนนี้นะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ จะทำการเปลี่ยนป้ายเป็นของกรุงเทพมหานครโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็มีการติดสเกิร์ตให้กับลูกค้าแล้วเนาะเป็นชุดแต่งพิเศษนั่นเองนะคะ ต่อมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้ชุดโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector ชุดโคมไฟตาหวานๆโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟให้พร้อมเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ล้อแม็กแต่งซิ่งสีดำกับ two-tone สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้ขนาด 15 นิ้วนะคะ ได้แม็กแบบนี้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ทั้ง 4 วงนะ มาพร้อมกับยางนะคะ สัปดาห์ที่ 6 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้เลยนะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ ต่อมาที่ด้านแก้มของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะมีติดในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็น VVTi นั่นเองนะคะ ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับฝาครอบได้สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ต่อมาที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถช่วยถนอมรถนะคะกันรอยขีดข่วนจากรอยเล็บหรือว่ารอยกุญแจนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างก็ติดสเกิร์ตด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่ค่อนข้างลงตัว และที่สำคัญก็คือเจ้าของคนเก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เติมน้ำมันนะคะ เป็นแก๊สโซฮอล์91 95 และ E20 ได้ด้วยนะคะ ต่อมาที่ไฟท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ก็สำหรับไฟท้ายนะคะ ก็มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยครบเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดี่ยวเนาะมีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ เป็นรุ่นรถของเขานั่นเองนั่นก็คือยาริสนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นย่อยของเขานั่นก็คือ 1.5e Limited นั่นเองนะคะ เท่านั้นยังไม่พอสำหรับหลังคาด้านบนจะมีในส่วนของตัวสัญญาณตัวรับสัญญาณคลื่นวิทยุด้วยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายไฟเบรกดวงที่ 3 และที่สำคัญติดตั้งตัวไล่ฟ้าพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะสำหรับนี่นะสำหรับประตูด้านหลังนะคะ ก็เป็นรถแฮชแบ็กเนาะก็ถือว่าแบบเป็นรถเก๋งเล็กๆ ขนาดกระทัดรัดด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ เราสามารถนี่นะ เราสามารถเอาเชือกแขวนไว้ด้านบนก็ได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็พื้นที่ของเขาค่อนข้างที่จะ คือทุกอย่างออกแบบมาค่อนข้างลงตัวเนาะแบบว่าค่อนข้างใช้สอยค่อนข้างประหยัดนิดนึงนะคะ ก็นี่ด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือและแม่แรงอะไรพวกนี้คือนุ่นจะเตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะ ติดรถไว้นะคะ ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนั่นเองนะคะสำหรับโครงสร้างด้านท้ายนะคะ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะเห็นไหม โครงสร้างต่างๆนะคะ พวกนี้นะมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ขอบยางนะนุ่นบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นปี 2009 แต่ด้วยกับการดูแลรักษารถของเจ้าของคนเก่านะคะ ดูแลรักษาคือจะบอกว่าดีมากๆเลยเนาะ อ่ะไปดูกันต่อในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะคะ มาที่แผงประตูด้านในก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกทั้ง 4 บานปรับด้วยไฟฟ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่ แผงประตูด้านในของเขาจะเป็นกำมะหยี่นะคะ ก็จะเป็นตัวพิเศษนิดนึงเนาะ มาที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านั่นเอง ได้พวงมาลัยหนัง 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กจำนวน 1 คู่หน้านั่นเองเนาะ นุ่นให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 178,134 กิโลนะคะ ก็อันนี้นุ่นให้เห็นกันตามระยะการใช้งานจริงๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะในส่วนของคอนโซลเรือนไมล์เนี่ยจะอยู่ที่คอนโซลกลางนั่นเองเนาะเครื่องเสียงได้เครื่องเสียง CD ฟังวิทยุ FM AM ได้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับความเย็นได้ตามใจชอบ และที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะขับค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียว สำหรับเบาะนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเนาะเป็นเบาะเดิมๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะผ้า อันนี้คือจะบอกว่านี่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะคะ แต่ว่าด้วยกับความที่เจ้าของเขาดูแลดีเนาะดูสะอาดสบายตามากเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเช่นเดียวกันนะคะ นั่ง 3 คนได้นะคะ ถือว่าเป็นรถเล็กๆกระทัดรัดนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจำกัด ระยะห่างนุ่นว่ามันไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปเนาะนี่สำหรับเบาะแถวนี้คือลูกค้าสามารถพับลงมาได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะ ในการเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ก็หากมีผู้โดยสารขึ้นมาแล้วก็ เอาเบาะขึ้นมานั่งได้ใช้งานได้เป็นปกติเนาะ ต่อมาเราก็จะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็มาเรามาชมพร้อมๆกันเลยว่ารถนะคะที่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ว่าเราคัดสรรรถแบบไหนกันเข้ามาให้กับคุณลูกค้ากันบ้างเนาะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นั่นเองนะคะ ก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลย อันนี้คือรถเพิ่งมาถึงเพชรยนต์เลยนะคะนุ่นก็รีบมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ก็ทุกอย่างสภาพเดิมๆเลยนะคะ หมายเลขเครื่องยนต์ หมายเลขตัวถังตรงกับสำเนารถทุกตัวอักษรเลยนะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ โครงสร้างด้านหน้าทั้งหมด อันนี้ทางเรารับประกันเลย แก้มด้านขวานะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาจนถึงคานด้านหน้านะ ก็นี่คือพยายามแบบว่าถ่ายให้ลูกค้าได้เห็นทุกจุดเลยนะคะ ว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ออกได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ มาดูในส่วนของแก้มด้านซ้ายน็อตก็ไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกัน ได้ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงอันนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ ก็ทุกอย่างเราเน้นขายโครงสร้างเดิมขายกันอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ 1.5e Limited นะคะ ปี 2009 จดทะเบียน 2010 คันนี้นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 249,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะนุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ